ที่จะ ให้ค่ามันน้อยมากๆแต่มาวันนี้
แต่มาวันนี้
หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับ ธรรมะบ้างจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นคนศาสนาคริสต์นะคะแต่ว่าบางครั้งหนังสือเหล่านี้มันทำให้โมคิดอะไรได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกับเราอยู่ในโรงเรียนหนึ่งแต่ใช้ตำราของอีกโรงเรียนหนึ่งมาสอนชีวิตตัวเองเท่านั้นเองก็คือ ในโลกนี้ ไม่มีความสุขมีแต่อยู่ยังไงให้ทุกข์น้อยที่สุดถ้าคิดอย่างนี้ได้แล้วเราจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่าแล้วก็มีความสุขขึ้นมาทันที เราจะมีความรู้สึกว่า เราจะอยู่ยังไงให้ เรายิ้มได้เราจะมองโลกในแง่ดีได้ด้วยวิธีใดบ้างเหตุการณ์นี้ก็ทำให้โม ถึงมันจะ ค่อนข้างเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรง ทั้งช่วงที่อยู่โรงพยาบาลมีข่าวค่อนข้างเยอะข่าวแย่
มีข่าวอะไรบ้างคะช่วง